สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับวิชาภาษาอังกฤษเนาะวันนี้จะเป็น part ที่ 5 เรื่องของ Error Recognization ก็คือการทำข้อสอบหรือว่าที่เราเรียกกันสั้นๆว่า error นั่นเองเนาะ error นะคะก็จะเป็นการจับจุดในประโยคนะคะที่ผิดไปนะคะ เช่นการใช้หลัก grammar ที่ผิดไปนะคะ หรือการเลือกใช้คำศัพท์ที่ไม่เหมาะสมกับบริบทประโยคที่เขาให้นั่นเองเนาะ ในการทำนะคะข้อสอบ errors เนี่ยเราจะต้องมีพื้นฐานของเรื่องการใช้ grammar อยู่บ้างนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนั่นเองเนาะ การทำข้อสอบ errors นะคะ อาศัยพื้นฐานการใช้ grammar ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราต้องมีการรู้ grammar เบื้องต้นว่า การผัน verb ผันอย่างไร การใช้ verb ให้เหมาะกับประธานทำอย่างไร การใช้ tense หลักๆนะคะมีอะไรบ้าง หรือว่าการเลือกใช้คำที่เหมาะสมของประโยคมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าในเรื่องของคำศัพท์เนี่ยเราจะเจอเรื่องของ phrasal verb นะคะ phrasal verb เป็นหลักนะ เป็นเรื่องของคำศัพท์นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเจอหลักการใช้ grammar เนาะ ในการทำ error นะคะ ในข้อสอบระดับเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นประโยคที่ไม่ได้ยาวมากนะคะ ไม่ได้มีความซับซ้อนมาก เรียกว่าเป็น simple sentence นั่นแหละนะคะ เป็นประธาน มีประธาน มี verb มีกรรมนะคะ หรืออาจจะมีส่วนขยายบ้างเล็กน้อยไม่ได้ยาวมากนั่นเองเนาะ ในการทำ error ส่วนใหญ่นะที่เห็นในข้อสอบหรือว่าแบบฝึกหัดเนี่ย ก็จะเป็นการทำแบบทำไมเอ่ย ให้เลือกกาข้อที่ผิดอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องแก้ก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกเดียวกันว่า เอ๊ะ ข้อนี้ผิดแต่ไม่รู้ว่าผิดอย่างไรถูกไหมคะ อาจจะตอบถูกนะคะ แต่ถ้าให้แก้ก็จะแก้ไม่ได้ถูกปะอ่ะทีนี้ อันนี้ไม่เป็นปัญหานะคะ เพราะว่าในเรียนในระดับเบื้องต้นเนี่ย ข้อสอบจะยังไม่ยากมาก แต่เมื่อเรียนระดับสูงขึ้นไปอยู่มปลาย หรือว่าเข้ามหาลัยนะคะ ก็จะเป็นข้อสอบที่ทำไมคะ เราจะต้องทำการแก้ข้อที่ผิดนะคะ ให้ด้วยนั่นเองเนาะ การทำข้อแก้ข้อที่ผิดเนี่ย เราจะต้องรู้ grammar ด้วยว่าให้แม่นเลยแหละว่าเราจะแก้อย่างไรให้ถูกนะคะ การทำ grammar ในเบื้องต้นอาจจะไม่ยากมาก เพราะว่าไม่จำเป็นต้องแก้ก็ได้นะถ้าเจอในข้อสอบที่ต้องเป็นกากบาทนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้แม่น grammar นะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เน้นการทำโจทย์นะคะ การจับจุด error เนี่ย ถ้าทำโจทย์บ่อยๆ จะเจอซ้ำๆว่ามันเป็นเรื่องเดิมซ้ำๆที่ผิดนั่นเองนะคะทีนี้เน้นการทำโจทย์แล้วนะคะ ก็ต้องกลับไปท่องจำทบทวนด้วยเนาะอ่ะทีนี้เริ่มที่ข้อที่ 1 นะคะ Jeremy was amusing when he heard about what had happened นะคะ Jeremy เนี่ยนะคะทำไมคะ was quite amusing คือค่อนข้างที่จะ amusing amusing มาจากคำว่า amuse.
นะคะ amuse ที่แปลว่า ตื่นเต้น นะคะ หรือประหลาดใจ นะคะ ตื่นเต้นหรือประหลาดใจเนาะ ทีนี้ค่ะ Jeremy คือประธานเป็น subject ของประโยค ถูกไหม was คือ verb นะคะ ผันตามประธาน ประธานเป็นเอกพจน์กริยาต้องใช้ was is am are was were เนี่ยแปลเหมือนกันคือเป็นอยู่คือ แต่ was were จะเป็นอดีตของ is am are นะคะ was ก็จะใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์เนาะ was quite amusing amusing เนี่ยแปลว่าน่าตื่นเต้น น่าประหลาดใจ When he heard คือได้ยิน heard มาจากคำว่า hear ที่แปลว่าได้ยินนะคะ ได้ยินเกี่ยวกับ what had happened คือสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น เขารู้สึกประหลาดใจ ทีนี้เราจะใช้เจเรมี่น่าประหลาดใจเมื่อได้ยินสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ไหม ไม่ได้ ดูไม่รู้เรื่อง ฟังแล้วเอ๊ะ ฟังแล้วเอ๊ะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อที่ผิดคือ amusing นะคะ จะต้องแก้เป็น amuses คือรู้สึกตื่นเต้นหรือประหลาดใจนะคะ รู้สึกตื่นเต้น ประหลาดใจนะคะ ต้องแก้เป็น amuses นะคะ แก้เป็นอันนี้เนาะ ต้องเป็น Jeremy was quite amusing amused นะคะ รู้สึกค่อนข้างตื่นเต้น quite แปลว่าค่อนข้าง ทำหน้าที่เป็นอะไรคะ adverb adverb มันขยายอะไรลูก ขยาย verb นั่นเองนะคะ มันก็จะอยู่หลังเนาะ quite เป็น adverb นะคะ ขยาย verb ก็รู้สึกค่อนข้างประหลาดใจเมื่อได้ยินถึงสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเอง จำไว้ว่า ing น่า ed รู้สึกนะคะ ถ้าเราใช้ amusing เนี่ย ก็จะแปลว่าเจเรมี่เป็นคนที่น่าตื่นเต้น ถูกไหม เมื่อเขาได้ยิน เป็นคนที่น่าตื่นเต้นเมื่อได้ยินได้ไหม ไม่ได้ ต้องรู้สึกนะคะ ing น่า ed รู้สึก ยกตัวอย่างเช่น boring แปลว่า น่าเบื่อ ส่วน bored แปลว่า รู้สึกเบื่อ นะคะ ถ้าบอกว่า I am boring จะแปลว่าอะไร จะแปลว่าฉันน่าเบื่อ ฉันเป็นคนที่น่าเบื่อนั่นเองเนาะ ฉันน่าเบื่อนะคะ หรือถ้าเป็น bored ก็เป็น I am bored จะแปลว่าฉันรู้สึกเบื่อนะคะอ่ะทีนี้เนาะข้อแรกผ่านไปแล้วนะจำได้ไหมอิงดาเอ็ดรู้สึกนะคะ อย่าใช้ผิดนะ Jeremy was quite amused นะคะ รู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเอง